สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ก็วันนี้ก็จะมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาประจำงวดวันที่เก้าเดือนเก้าปีหกสี่นะคะ ก็พร้อมเลขสูตรนะคะ ก็พร้อมเลขสูตรนะคะ ก็ไม่ได้สรุปอย่างเดียวนะคะ พร้อมเลขสูตรให้ไปเชยชมก่อนเลยนะคะก็สามารถจับวินได้เลยนะคะ เลขสูตรของเรานะคะ อย่างวันที่เก้านะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า ก็ชมอย่างมีสตินะคะก็ไปรับชมแล้วก็ลุ้นๆไปพร้อมกันเลยนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ เจาะสองตัวเด่นนะคะ เจาะสองตัวนะคะ สองตัวเน้นๆ สองตัวบนล่างนะคะ แต่ในงวดวันที่เก้าก็ถือเป็นความโชคดีของพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ก็ยินดีด้วยนะคะ มีของแถมแถมให้สองชุดนะคะก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับของแถมเนาะ บางท่านก็อาจจะชอบ บางท่านก็อาจจะไม่ชอบนะคะ ก็อาจจะตัดออกไม่เอาอะไรประมาณนี้ เอาแค่ตัวเน้นๆอะไรประมาณนี้นะคะ บางท่านก็อาจจะโชคดี รับทรัพย์ก้อนโตนะคะ ก็ไปสรุปกันเลยนะคะสำหรับชุดหกตัวนะคะ แนวทางมาสองหนึ่งเจ็ด สามเจ็ดเก้าแอดเองก็แอดเองก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็ว่ามาได้ยังไงเนาะ สามเจ็ดเก้า ไม่เชื่อสายตาตัวเองนะคะ สองหนึ่งเจ็ด สามเจ็ดเก้า แอดดีใจมากๆเลยนะคะ สามตัวตรงๆเนาะ แค่สามตัวกลับหรือว่าเข้าชุดวินก็ดีใจแล้วเนาะ วันนี้คือดวงของเราสมพงษ์กันนะคะ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่โชคดีเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับดวงเราด้วยนะคะ ก็มือพาไปนะคะ มือพาไป พาไปปังนะคะ พาไปเฮงนะคะ พาความโชคดี มาฝากพี่ฝากน้องนะคะ ปกติจะไม่ค่อยแถมนะคะ แต่วันที่เก้าก็ แถมไม่เยอะนะคะแถมนิดเดียว ก็มาดูที่ตัวเด่นของเรากันก่อนเลยนะคะ สำหรับแนวทางที่มานะคะสามตัวบนก็สามเจ็ดเก้านะคะ สามตัวบนก็สามเจ็ดเก้า สองตัวบนก็เจ็ดเก้านะคะ ก็มาดูที่ สองตัวล่างชุด ชุดสี่ตัวเนาะสองตัวล่างชุดสี่ตัวก็เจ็ดสามนะคะคู่นี้เนาะ แล้วก็แต่ละที่ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะสำหรับสองตัวล่าง สองตัวล่างชุดห้าตัวบางที่ก็เอาห้าตัวบางที่ก็เอาห้าสี่ตัว ทางสปป.ลาวหกตัวนะคะเต็มเต็มเนาะ ก็หนึ่งเจ็ดนะคะชุดห้าตัวหนึ่งเจ็ดแล้วก็ทางสปป.ลาวเอาสองหนึ่งล่างนะคะสองหนึ่งล่างกับ เจ็ดเก้าบนสามเจ็ดเก้าบนเหมือนกันนะคะ นะมาดูที่ชุดวินเราก่อนนะ มาดูที่ชุดวินเราก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูที่ ตัวเด่นเรานะคะ ชุดวินนะคะก็สามเราก็มี เจ็ดเราก็มีเก้าเราก็มีนะคะ สองเราก็มีอ่า มาชนห้าตัวนะคะที่มา ตรงกับชุดหกตัวนะคะที่ไม่มีคือ หกนะคะตัดออกได้เลยหก เพราะว่าแนวทางลาวส่วนมากจะมาแบบตัว ซ้ำๆกันนะคะ บางทีก็ สองก็อาจจะมาสองครั้งหนึ่งก็อาจจะมาสองครั้งถึงสามครั้งนะคะ แต่ละรอบแต่ละชุดเนาะ อย่างวันนี้ก็เจ็ดนะคะมาสองรอบมาสองครั้งนะคะ สองหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดเก้าเนาะ ก็จะมาประมาณนี้นะคะก็หกตัวก็ เราหกตัวเราก็เอาตามสูตรตามเลขคำนวณที่ได้คำนวณออกมาได้แบบนี้เนาะเราก็วางแบบนี้ แต่เน้นๆที่สองตัวนะคะเน้นๆที่สองตัวบนล่างนะคะก็มาดูที่ชุดวินเรานะคะ สามเจ็ดเจ็ดสามเราก็มีนะคะ ส่วนหนึ่งเจ็ดนะคะหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเราก็มีนะคะหนึ่งเจ็ดชุดวินนะคะ ส่วนเจ็ดเก้าเราก็มีเจ็ดกับเก้าตรงๆ สองหนึ่งก็หนึ่งกับสองมาหมดเลยนะคะชุดวินนะคะ ก็ไปดูที่ชุดเด่นเราเลย ชุดเด่นเรานะคะ ให้เด่นสามกับเจ็ดอันนี้คือ แอดเจาะให้นะคะสามเจ็ดเจ็ดสามไม่ใช่ว่าไม่ได้เจาะนะ ที่ขีดแล้วก็วงกลมให้นี่คือเจาะปกติไม่ค่อยวงกลมหรอกจะขีดเส้นให้แล้วก็บอกให้เอาตัวเด่นไปด้วยสาม สามเจ็ดเจ็ดสามนะคะ ก็มาสองตัวล่างเต็มๆนะคะ ส่วน สองตัวบนนะคะ มาเจ็ดเก้าตรงๆ สองตัวล่างมาตัวกลับ นี่นะคะ คู่นี้กับคู่นี้ นี่เลยเออเข้าหมดเลย สามตัวก็เข้านะคะ ก็ยินดีด้วยเนาะ วันนี้ก็มาสรุปแนวทางแล้วก็ จะลง เลขสูตรไว้ให้พร้อมนะคะ เพื่อที่ใครจะเอาไปเชยชมก่อน หรือว่าจะไปจับวินได้เลยนะคะ ก็ไปจับวินได้เลยนะคะ ก็เป็นเลขสูตรของเรานะคะ ก็จะวางไว้ให้เลย ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ สองตัวบนก็ มานะคะ สามตัวก็มาตรงๆ สองตัวล่างก็มาตัวกลับตัวเน้นๆ ตัวอัดตัวเจาะเน้นๆเลยนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ก็งวดต่อไปก็ตรงกับวันที่ สิบสาม เดือนเก้านะคะ ปีหกสี่นะคะ เราก็จะก้าวหน้าไปด้วยกันเช่นเดิมนะคะ หวยลาวนะคะ เออ เป็นชุดวินนะคะ ก็คือสูตร เลขสูตรของเราที่คำนวณออกมาวางให้ก่อนเลยนะคะ วางให้ก่อนเลย อืม เป็นตารางไปเลยนะคะ มีสี่ มีห้านะคะ มีเจ็ด มีเก้า มีศูนย์ มีสอง นี่คือเลขสูตรของเรานะคะ เลขสูตรของเราในงวดประจำวันที่สิบสามเดือนเก้าปีหกสี่นะคะ วางให้ก่อนเลยนะคะ มีลุ้นทุกตัวทุกคู่นะคะ ก็แคปไว้จดไว้นะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ สำหรับท่านไหนที่ไม่ชื่นชอบก็ผ่านได้เช่นเดียวกันนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ขอขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ